สวัสดีค่ะ เนย BNK48 ค่ะ ขอเชิญแฟนคลับทุกคนนะคะ มากด subscribe ช่อง Dailynews Live_TH นะคะ Dailynews เขาจัดความสะดวกสบายมาให้ขนาดนี้แล้ว ใครไม่กดระวังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการ @Transport ทุกวันพุธเวลา 11 โมงครึ่งถึงเที่ยงทาง YouTube Dailynews Live_TH ค่ะ วันนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่กันที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ เพื่อมาติดตามความคืบหน้าการดำเนินโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่ 2 ค่ะ ซึ่งอยู่ภายใต้การดำเนินงานของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.ค่ะ ซึ่งได้ดำเนินการก่อสร้างมาตั้งแต่เดือนกันยายน 2559 ค่ะ วงเงินก่อสร้างกว่า 62,000 ล้านบาท เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการรองรับผู้โดยสารค่ะ จากปัจจุบันอยู่ที่ 45 ล้านคนต่อปี เป็น 60 ล้านคนต่อปีค่ะ โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิระยะที่ 2 อยู่ทางทิศใต้ของสนามบิน ประกอบด้วย งานก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือ Satellite Terminal งานก่อสร้างลานจอดอากาศยานประชิดอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 งานก่อสร้างส่วนต่อเชื่อมอุโมงค์ด้านทิศใต้ งานติดตั้งระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติไร้คนขับหรือ APM งานก่อสร้างส่วนขยายอาคารผู้โดยสารด้านทิศตะวันตก งานติดตั้งระบบสายพานลำเลียงกระเป๋าและระบบตรวจจับวัตถุระเบิด งานก่อสร้างอาคารสำนักงานของสายการบินและที่จอดรถด้านทิศตะวันออก และงานก่อสร้างระบบสาธารณูปโภค โดยขณะนี้ภาพรวมการก่อสร้างมีความคืบหน้าเกือบ 50% คาดว่าจะแล้วเสร็จและเปิดให้บริการกลางปี 2563
วันนี้ก็พามาดู งานก่อสร้างเฟส 2สุวรรณภูมินะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง สุดเขตตรงงานก่อสร้างพอดีนะครับ เดี๋ยวอีก ประมาณต้นปี 63 นะครับ เราก็จะมีตึก อาคารผู้โดยสารเรียกว่า Satellite Terminal นะครับ อยู่บริเวณตรงเนี้ย นะครับ พื้นที่ก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควร นะครับ ตึกปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ย500,000 ตารางเมตรนะครับ อาคาร Satellite Terminal นี่จะมีพื้นที่ประมาณครึ่งหนึ่งของตึกปัจจุบันนะครับ แล้วมีหลุมจอดตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว 28 หลุมจอดนะครับกำลังจะขึ้นตึกส่วนข้างบนนะครับ ชั้น ground หรือว่าชั้นพื้นจนถึงชั้น 4 นะครับ ซึ่งอย่างที่ได้เรียนไว้ว่าก็น่าจะเสร็จประมาณต้นปี 2563 นะครับแล้วก็มีทดสอบระบบอีกสัก 2-3-4 เดือนนะครับประมาณกลางปี 2563 เราคงได้ใช้กันนะครับ
อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 หรือ Satellite Terminal เป็นอาคาร 4 ชั้น สูงประมาณ 32 เมตร ยาวประมาณ 1,000 เมตร มีพื้นที่ใช้สอย 216,000 ตารางเมตร มีการออกแบบภายในภายใต้แนวคิด Green Airport มีพื้นที่จัดสวนเพื่อสร้างความรู้สึกสบาย และตกแต่งภายในให้สวยงาม มีเอกลักษณ์ความเป็นไทย เป็นอาคารประหยัดพลังงาน ตัวอาคารจะเป็นกระจกเพื่อใช้แสงธรรมชาติลดการเปิดไฟ ภายในตัวอาคารจะมีร้านค้า ร้านอาหาร จุดพยาบาล จุดพักคอย และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ทั้งนี้อาคารดังกล่าวมีความสามารถในการรองรับ 28 หลุมจอด รองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ A380 พร้อมกันได้ 8 ลำ และเครื่องบินขนาดอื่นๆได้อีก 20 ลำในเวลาเดียวกัน
ในเฟส 2 เนี่ยเราจะมีAPM นะครับหรือ Automatic Passenger Mover หรือว่าเป็นรถไฟไร้คนขับนะครับตั้งแต่ตรง Main Terminal นะครับมาถึง Satellite Terminal ระยะประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าหลายท่านนึกภาพออกก็หลังจากเราผ่านตม.มาจะเป็นที่เกษียณสมุทร นะครับตรงนั้นพอหลังจากเฟส 2 เสร็จประมาณเปิดใช้งานกลางปี 62 เนี่ยท่านจะไม่เห็นละเกษียณสมุทรอาจจะถูกยกมาอยู่ที่ Satellite Terminal ตรงที่เป็นเกษียณสมุทรเดิมก็จะเป็นบันไดเลื่อนลงไป นะครับลงมาใต้ดินนะครับแล้วท่านต้องนั่งรถไฟ APM เนี่ยจากตึก 1 มาที่ตึก 2 นะครับระยะทางประมาณเกือบ1 กิโลเมตรจริงคือ 900 เมตรนะครับแล้วก็มาโผล่ที่สถานีแรกนะครับที่ Satellite 1 ในอุโมงค์เมื่อกี้เราลงไปดูก็จะมีทั้งหมด 5 อุโมงค์ 5 ช่องนะครับช่องตรงกลางเนี่ยจะเป็น APM วิ่งสวนกันนะครับ2ช่องถัดไปจะเป็นระบบ Baggage Handling System นะครับคือระบบขนถ่ายกระเป๋านะครับส่วน 2 ช่องที่อยู่วงนอกสุดก็จะเป็นให้สำหรับรถที่ขับอยู่ใน Airside พวก Catering ส่งสินค้าพวกรถที่จะทำ maintenance หรือว่าบำรุงรักษาต่างๆครับ
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะเป็นสนามบินแห่งแรกของประเทศไทย ที่มีรถไฟฟ้าไร้คนขับวิ่งใต้ดินในอุโมงค์ให้บริการฟรีภายในสนามบิน เพื่อขนส่งผู้โดยสารจากอาคารผู้โดยสารหลังปัจจุบัน ไปยังอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 1 ระยะทางประมาณ 1 กิโลเมตร สำหรับรถไฟฟ้าไร้คนขับที่จะนำมาใช้นั้น เป็นรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของบริษัทซีเมนส์รุ่นแอร์วอลมี 6 ขบวน 12 ตู้ รองรับผู้โดยสาร 210 คนต่อขบวน ขนส่งผู้โดยสารได้ประมาณ 6,000 คนต่อชั่วโมง โดยจะใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีต่อเที่ยว ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิยังคงเดินหน้าพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เมื่อการพัฒนาระยะที่ 2 แล้วเสร็จ จะเริ่มพัฒนาระยะที่ 3 ทันที ประกอบด้วย การก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่ 2 และการก่อสร้างทางวิ่งหรือรันเวย์เส้นที่ 3 วงเงินกว่า 63,000 ล้านบาท คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างปลายปี 2562 และเปิดให้บริการปี 2564 ซึ่งจะทำให้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นเป็น 90 ล้านคนต่อปี นอกจากนี้ทอท.ยังมีแผนพัฒนาระยะที่ 4 ก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่ 2 และก่อสร้างขยายอาคารผู้โดยสารหลักฝั่งตะวันตก โดยจะเริ่มก่อสร้างปี 2564 และแล้วเสร็จปี 2569 รองรับผู้โดยสารได้ 105 ล้านคนต่อปี และระยะที่ 5 การก่อสร้างพื้นที่อาคารผู้โดยสารด้านทิศใต้ และก่อสร้างรันเวย์เส้นที่ 4 เริ่มก่อสร้างปี 2568 แล้วเสร็จปี 2573 ซึ่งท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะรองรับผู้โดยสารได้เพิ่มขึ้นเป็น 150 ล้านคนต่อปี
แต่นี้ก็ได้ให้มอบนโยบายให้ท่าน ผู้ว่าการท่าอากาศยานนะครับว่าให้เร่งรัดการดำเนินงานของเฟส 2นะครับนะพยายามให้เสร็จให้แล้วเสร็จสามารถเปิดบริการผู้โดยสารได้ในปี 63 นะครับแล้วก็เฟส 3 เนี่ยนะฮะซึ่ง ในส่วนของรันเวย์ที่3เนี่ยก็ยังอยู่ในติดอยู่ในขั้นตอนของการ ขอความเห็นชอบนะทางสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือ EIA นะครับก็ให้เร่งรัดให้ดำเนินการให้เร็วที่สุดนะครับเพื่อที่ว่าทั้งเฟส 3 เฟส 4 สำเร็จเนี่ยนะฮะสามารถบริการประชาชนได้รวมในปี 64 เนี่ยนะฮะก็จะทำให้ปัญหาความคับคั่งแออัดต่างๆที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้ก็จะได้คลี่คลายลงไป
นอกจากทอท.จะเร่งเดินหน้าโครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเพื่อช่วยลดปัญหาความแออัดภายในสนามบินแล้ว ปัจจุบันทอท.ยังเตรียมจัดทำดิจิทัลแพลตฟอร์มเชื่อมโยงข้อมูลการบริการต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชันกับ 16 สนามบินใน 9 ประเทศทั่วโลก เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารด้วย เช่น เมื่อผู้โดยสารขาเข้ามาถึงสนามบิน เพียงแค่กดแอปพลิเคชันก็จะทราบทันทีว่ารับกระเป๋าที่สายพานใด อีกทั้งยังสามารถจองแท็กซี่ล่วงหน้าในมิวนิกประเทศเยอรมัน แม้จะยังอยู่ที่กรุงเทพก็ได้ คาดว่าจะเริ่มนำร่องให้บริการได้ในต้นปี 2562 ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง และท่าอากาศยานภูเก็ตก่อนค่ะ
วันนี้รายการ @Transport หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าทุกวันพุธเวลา 11 โมงครึ่งถึงเที่ยง ทาง YouTube Dailynews Live_TH ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ